สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด สามสิบสอง ตารางวาค่ะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถนะคะ เสนอราคามาที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านเดี่ยวอยู่ในหมู่บ้านพรจิราลำลูกกาคลองเจ็ด บึ้งคำพร้อยลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ กดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ทางด้าน JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ